นี่มาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยรกมากสวน ถ่ายไว้ดูก่อน อันนี้ต้นนี้เพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี้ เห็นตะกาง ต้นที่อยู่ข้างหลังก็จะตัด ต้นใหญ่ๆที่เป็น สูงๆนั่นก็จะตัด จะตัดลงให้หมดเลยนะคะ สวน สวนฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูอีก เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้คือของข้างๆของ เนเบอร์นะคะ ต้นนู้นสูงๆนั่นก็จะตัดลงสูงเกิน ต้นสูงๆนั่นเห็นไหมคะนะ จะตัด ต้น ใบพัดนั่นก็จะตัดให้เหลือสองต้นมันมีเยอะเกิน มีลูกขึ้นมาเต็มเลย ปาล์มใบพัดนะคะ ต้นนี้ก็จะตัดนะคะเนี่ยสูงๆนี่ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ตรงโน้นก็ ต้นมะยมตรงโน้นก็จะตัด แล้วก็ต้นคูนต้นนี้ก็จะตัด จะตัดต้นอันนี้อีกต้นหนึ่งเรียกต้นอะไรอะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าต้น มีห้าต้นพอดีแล้วนี่ไม่ตัดดีกว่าเพราะครบห้า จะกัดอีกต้นก็จะเป็น ขาดห้าไม่ตัดแล้ว ก็จะตัดต้นข้างหลัง นะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงต้นนั้นก็จะตัดนะคะ เพื่อให้ความ ร่มเพื่อให้ความโล่งตา ต้นกล้วยไปดูดูต้นมะมะกอค่ะ มะกอดกมาก เขาขึ้นเองนะคะเนี่ย ก็เลยเก็บเขาไว้ เหลืองๆนั้นเขาเรียกดอกจามจุรีเพิ่งจะนึกออก ชอบมากดอกจามจุรีนี่นะคะ บริเวณรอบบ้าน หลังคาก็ดำๆแล้ว คงจะได้เปลี่ยนใหม่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายนะเอ้ยอันนี้คือหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายหลังบ้านให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ